ไม่พูดสิ
สวัสดีเด็กๆ วันนี้พาเพลินไปตลาดอิชิตันมา พาเพลินได้อะไรมาเนี่ย
ของเล่นเด่นหน้า
โอ้โห ใครเป็นคนเลือกให้
หนูค่ะ
หนูเลือกเองเหรออ๋อ
ใช่ค่ะ
ไหนดูซิ เป็นรูปอะไร รูปสตรอเบอรี่ โอ้โห
อันนี้เอาไว้ทาปากค่ะ อันนี้เอาไว้ติดหน้า
หล่อ หล่อ อืม ลองแกะดูสิคะ
ได้ค่ะ
แกะตรงนี้ค่ะ ให้เพื่อนๆได้ดูด้วยนะว่าที่แต่งหน้าพาเพลินเป็นยังไงบ้าง ดึงออกมาเลยค่ะ
เอาไว้ปิดพัตเตอร์นอน
เป็นพัตเตอร์น้องกระต่ายเหรอ
โอ้ย
ดึงออกมาเลยค่ะ
ว้าว
ว้าว อ๋อ มีพลาสติกคลุมไว้ข้างบน อ่า เอ๊ะ จะเป็นยังไงนะ อุ้ย โอ้โห ปิดยังไง สองชั้น สามชั้น โอ้โห เป็นแบบนี้เองเหรอ เป็นรูปสตรอเบอรี่เหรอคะ โอ้โอ้โอ้นั่งดีๆค่ะ เดี๋ยวจะโป๊ค่ะ ไหน แม่ขอดูสิ ทุกคนตรงนี้เป็นลิปนะคะ ลิปสติก
ทำไม่ได้
ทาได้ไหมอ่ะ หึทาแล้วเหรอ โอ้โอ้โอ้เป็นไงมั่งลูก มีสีส้ม
อันนี้
สีฟ้า สีเหลือง โอ้ มันจะมันๆนะทุกคน
ใช่อันนี้เอาไว้แต่งหน้า
อ่ะทาทาทาปากพาเพลินสิ
ผ้าปาดแล้ว
แล้วตรงนี้อ่ะ
อันนี้เอาไว้แต่งหน้าเนี่ย
มันไม่ไว้ทาตาเหรอ อุ้ย สีชมพูอ่อนๆอุ้ย
แม่ ขอด้วยขอด้วยแม่ขอด้วย
มีกระจกไหมเนี่ย อันนี้อันเท่าไหร่คะที่ซื้อมา ไหนลองปิดดูดิ โอ้โห
อันที่ไรแบบป๊า
อันเท่าไหร่คะ
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
โอ้โห หนึ่งร้อยบาทเลยเหรอคะ
ใช่
โอ้โห แพงอยู่เหมือนกันนะเนี่ย อันนี้ไว้ทาตานะเด็กๆ
อยู่
อันนี้ไว้ทาปาก
อยากแกะแล้วเนี่ย
หึ แกะดิ ก็แกะสิ
แกะไม่ได้
เจนก็แกะแล้วก็แต่งหน้าไปสิ นี่ไง แล้วบางคนจะแต่งหน้าให้ดูนะ สีชมพูก่อนเลย ปึ๊บปึ๊บ ปรับเข้าให้ โอ้โห โอ้โห โอ้โห
เห็นด้านเขาจะเอาอันนี้นะคะ
อีกด้านหนึ่งเอาเปลี่ยนสีนะคะ โอ้โห เป็นไงคะ อือหือ เป็นไงบ้างคะ เข้าตาไหมคะ โอ้ ข้างละสีเหรอคะเนี่ย
ลาล่าสวยค่ะ
ไหนลองลองหันมาดูกล้องสิคะ โอ้โห สีชมพูอ่อนๆ
เอาเก็บ
เก็บ คนละสี ต้องล้างหน้าออกด้วยนะคะเด็กๆ ตอนกลางคืนนะคะเดี๋ยวจะเป็นสิวนะคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้เอาลิปสติกบ้างค่ะ ค่ะ
อืมเอาอันไหนดีนะ
สีอะไรดีนะ
สีชมพูดีกว่า
สีชมพูปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ อือหือ อือหือ
ป๊าป๊า
อือหื
อือหื
อ
อ สีชมพูอ่อนใช่ไหม
อือหือมองไม่ออก โอเค แค่นี้นะคะเด็กๆ